<laughs> กัปตันเสร็จเลยเนี่ย้
โอ ย ชักไม่ทันเลยชักไม่ทันเลย อืม
ชอบมาวางยาเนี่ยพี่
ชอบมาวางยา
ก็คือไปคุยเรื่องฮวงจุ้ยกลับไปถามข่าวเรื่อง คดีของยายรองอะไรเพราะก็นับถือเขาเป็นแม่นะครับ
บอกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็
ตุ๊ดไงตัดออกก็ได้
ตืดเอาตืดเอา
ไม่เป็นไรสดไงเมื่อกี้
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ย
ไลฟ์สดอีกเหรอ รีบซ่อนเลย
เดี๋ยวเอาใหม่ ไลฟ์สดปิดไม่เป็นไรหรอก
อ่า
โอ้
ดีนะผม
กลัวเขาขนาดนั้นเลยเหรอเขาไม่ใช่หมอนะ
อื
แล้วคนชื่อปลาแล้วก็ชื่อกันได้ทั้งประเทศไหม
ม ใครจะไป
ศิวะก็ตกด้วย
เอาใหม่ผมเอาใหม่ผมจะไม่พูดชื่อใครแล้วนะครับ
รู้กับเฮียใครจะไปรู้กับเฮีย
ขอโทษ
หลุด คานหลุดยังไม่มีเสียงเลยแล้ว
ผมก็ชื่อนั้นครับ
เห็นไหมนี่จะเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาด
เออจะ
ฮะ
บางทีเราไปหลอนนั้นเกิน
อ่
อ
นะตามนั้นืเลยเมื่อ
า
ม
กี้อะไรลืมคือไปคุยเรื่องฮวงจุ้ยกับคดียายรองผมถาม
ครับ
ข่าวพี่ทนายเขานะครับว่า
อ่า
คดียายรองเป็นยังไงบ้างนะครับแกก็เล่าให้ฟังแต่ผมขออนุญาตไม่พูดตรงนี้นะครับหัวเราะกัน
อืม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นว่าพอดีเมื่อกี้เจอกันมันเป็นความบังเอิญนะครับเจอกันที่วัดพระอาจารย์แจ๋วแกบอกว่าพรุ่งนี้แกจะมาเรื่องรีอานะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาแถลงเรื่องยายรองเนาะก็เดี๋ยวรอฟังจากปากทนายดีกว่านะครับเรื่องคดีเพราะมันอยู่ในคดีแล้วนะครับ
ทำไมกระตามไม่เอาแนวนอนอ่ะ
ผมก็ยังรู้จักเบรกเห็นไหม
ไปแนวนอน
พี่กลัวกันไปเองอะพูดได้ชื่อนี้จะบ้า
ชอบไลฟ์แนวตั้ง
เมื่อวานก็กินปลามาปลาเผาอะเขากลัวกันใช่ไหม
เอา
เอาปกติชอบกินปลาหมอ
เอา
ชอบกินปลาหมอโอ้ยนี่เริ่มนะ
เอา
ปลาหมอเราเรียกปลาหมอได้
อ๋อ
เซนเซอร์เยอะเลย
เออ
เราเรียกปลา
คลิปนี้
เออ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 
หมอได้ นะโอเคนะครับปลาหมอเรียกได้เรียกปลาหมอ ไอ้อ้วกอะใช้คำว่าไอ้อ้วกรับรองไม่โดนไม่มีคดี ผมปรึกษาทนายแล้วเอาจริงๆนะเนี่ยอันนี้พูดจริงๆนะเนี่ย
ครับ
คือถ้าไอ้อ้วกก็ได้
อืม
ใช้คำว่าไอ้อ้วก
เอาเชื่อ
เพราะทุกคนแล้วก็อ้วก
เพราะว่า
ถ้าเมาถ้ากินเหล้าอ่ะ
มากับทนายสมเกียรติเอาเชื่อเชื่อเชื่อ
ใช่ไหม คืออันนี้เขาไปเจอมาแล้วเราใช้คำว่าไอ้อ้วก ผมยังใช้คำว่าพี่ทนายไดฮาร์ดเลย ใช่ไหมครับมันก็ไม่เป็นไร
อืม
ไลฟ์สดก็ได้พี่จะไม่พูดก็ได้ เรียกไอ้อ้วก
พี่
ล่อแหลมอยู่เรื่อยโอ้เสียวเสียวเสียว
พี่มานาล่อแหลมนะเสียวนะ
ตาเสียว
เออพี่มานาดึงชักกลับก็ไม่ทัน โอ้
พี่มานาโดนซ่อมปักหลังไปแล้วหนึ่ง
เอางี้ ถ้าจะฟ้องมาฟ้องกูเพราะกูเป็นคนพูดเขาเป็นคนไลฟ์สดอ่ะเองจะไปฟ้องอะไรช่องเขาล่ะเขาจะรู้ไหมว่ากูจะพูดอะไรถูกไหมไอ้อ้วกถ้ามึงจะฟ้องมึงมาฟ้องกูมึงอย่าไปยุ่งกับช่องเนี่ยเอากูไปออกกูก็อยากจะดังช่องกูแล้วมีคนมาดูใน36ช่องกัปตันนี่เป็นแสนเลย
เออ โอ้ เออ เสียแสนเลย
แล้วกูพูดไปเขาจะรู้ไหมกูจะพูดอะไรถ้าจะฟ้องมาฟ้องกูกูชื่อภูริวัฒน์บวรกุลโกวิทไม่เกี่ยวกับลุงพลกูย้ำไม่เกี่ยวกับลุงลุงเขาจะออกมาเตะกูตอนไหนก็ไม่รู้กูก็มาไปเห็นไหมแวบพอลุงออกมากูจะหนีเลย เอ้ยแต่เอาเลขอาจารย์อันนี้ไหมวะ อาจารย์พีทอะถูกมา3 ช่อง3งวดแล้วนะเอาเลขอาจารย์พีทไหมพิมพ์
อ่า อ่า
ครับ
อืม
เอาไหมเขาบอกว่ายังเลขอาจารย์พีทอะ ไม่ใช่เลขพี่พอนะหลานผมชื่อพีทมันให้หวยถูกมา3งวดแล้วมันจับข้าวสารอันนี้เป็นความเชื่อในครอบครัวนะครับแต่น้องกูได้มา300,000แล้ว
อื
เอาไหมกิติกา2งวดพี่โดนตั้งแต่ไอ้บ้านลุงอะ
ม ครับ
972อะ
ครับ
กับ17กับ45แล้วก็168อะ
งวดเละงวด
มันหยิบข้าวสารมันยังไม่ได้ขวบเลยนะขวบกว่าไอ้พีทมันชื่อไอ้พีทผมเลยเรียกมันอาจารย์พีท
อืม
ถูกกันหมดเลยลูกศิษย์ทุกรุ่นแล้วก็ญาติ
อืม
แล้วงวดเนี้ยมันน่าตกใจรู้ไหมอะไร ออกหรือเปล่าไม่รู้มึงจะโดนเด็กหลอกไม่รู้นะครับเพราะเด็กแล้วจริงๆแล้วเขาจะมีเซนส์พี่ตามหลักวิชาเลยนะครับไอ้พีทละมันเกิดปีเดียวกับทนายเลยปีหนู
อืม
ไอ้แจ็คกับพ่อมันน้องเขยแล้วก็เกิดปีหนูน้องผมเกิดปีวัว แฟนทนายไดฮาร์ดก็เกิดปีวัวเหมือนปีน้องสาวผมเลยแต่คนละรอบน้องเขยผมก็ปีหนูคนที่เกิดทิศหลักมันจะมีเซนส์ยิ่งเด็กอ่ะมันไม่ค่อยมีกิเลส
อืม
จิตมันจะนิ่งพี่ แล้ว ปีหนูเนี่ยมันคือท้าวเวสสุวรรณเทพท้าวเวสสุวรรณคือเทพเจ้าเงินตานะ
อืม
คือไฉซิงเอี้ย แกมีทรัพย์สมบัติเยอะกว่าพญานาคด้วยซ้ำนะครับ
อื
ท้าวเวสที่ไปกระทืบไอ้กุจิที่วัดลานพระอินทร์นั่นแหละนะครับคราวเนี้ย
ม
มันให้โดนมา2 งวดแล้วงวดนี้ผมก็ไม่รู้แต่ที่ผมอยากจะบอกเพราะเลขมันหยิบข้าวสารรู้ไหมมันหยิบเท่าไหร่ มันหยิบ108 อันอ่ะ108อ่ะ
อืม
ข้าวสารอ่ะแล้วพี่พอเขาใส่เสื้ออะไรวะวันเกิดยายรองอ่ะ ใส่เสื้อเบอร์อะไร เบอร์ 10 เสื้อบาสเกตบอลน่ะเขาใส่เบอร์
อืม
10พี่พออ่ะ พี่พอไม่ได้ให้เลขนะครับเขาใส่เสื้อ แล้วเมื่อวานทนายสมเกียรติอ่ะทนายไดฮาร์ดไม่บอกสมเกียรติเดี๋ยวโดนฟ้องนะครับ
เอา
ทนายไดฮาร์ดอ่ะ เขาไปกินบังเอิญไปเจอกันที่ทันชัญญาหมูกระทะชัญญาชาบู
อืม
ที่เขาวง
อืม
ทนายไดฮาร์ดก็ใส่เสื้อแมนยูเบอร์ 10แปลกไหม อันนี้ออกปากไม่รู้นะอาจจะสู้เผื่อไว้เผื่อจะสู้กับแม่น้ำสองเขาได้
ครับ <laughs>
กูบอกแม่น้ำสองมึงจะฟ้องกูไหมแม่น้ำหนึ่ง
อ๋อ
คุยละหลุดแม่น้ำหนึ่งไม่เป็นไรไม่ใช่ชื่อจริงใครละก็ชื่อได้แม่น้ำหนึ่งนะครับ ตามนั้น108เลขอาจารย์พีท
108นะครับทุกท่าน
รอเลขอาจารย์พลด้วยแล้วกันพลเนี่ยพี่พลกับอาจารย์พลเนี่ย
8 108
เดี๋ยวมากันเยอะแล้วนะพวกลูกกุญแจ ตกลงพี่มานาได้เลขอะไร เนี่ยเลข 10ลุงพี่มานาเลขอะไรตกลง108นะครับเลขอาจารย์พีท
นี่ครับผม
โดนมา2 งวดแล้วหลานผม
ได้ตัวนี้ครับ
ไม่ใช่เลขขายยงเหิงพี่นี่เลขพี่มานาเลขอะไรขอเลขพี่มานาหน่อย
เฮ้ย โอ้ย
แม่เหสีชมอยู่ไหนเนี่ย
เบรกแทบไม่ทัน
ขอเรียกพี่มา
อ๋อกระดาษเปล่าไม่มีอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห
ไลฟ์สดมันเป็นอย่างนี้แหละนะรู้แล้วทำไมว่า
จ้องผมมาจงพี่ด้วยไง
ใช่ ว่าแล้วทำไม ช่องเมเดย์เขาไม่ค่อยไลฟ์สด
มันเบรกไหม
ย้ำจริงๆแล้วผมถามทนายแล้วนะครับผมถามแล้วนะครับว่าถ้าเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยแล้วผมหลุดพูดอะไรไปเงี้ยพี่ไม่ผิด นะครับถ้าเขาฟ้องมาเราชนะ นะครับเราชนะเลยเพราะพี่ไม่ได้เป็นคนพูด และพี่ไม่ได้เป็นคอมเมนต์ด่า ไอ้คนพูดอะผิด เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรผมรับผิดชอบเองนะครับลงได้เลย นะครับมันไม่ติดเหลืองติดแดงแล้วก็ลงเลยไม่ต้องกลัวใครมาฟ้องผมเป็นคนพูดผมรับผิดชอบ นะครับจำไว้นะครับเมื่อกี้ที่ผมเรียกปลาหมออะเนาะเรียกปลาหมอได้เนาะ
อ๋อ
ผมรับผิดชอบถ้าจะหาเรื่องมาหากับผมนี่
โอ้ย
อยู่บ้านลาดใช่ไหมนะครับไปบ่อย
อ๋อ
หาดเจ้าสำราญนะครับ โอเคนะ เรียกได้ปลาหมอแล้วกินตลอดอร่อยด้วยนะเอาไปย่างเนาะใครเคยกินปลาหมอมั้ง ปลาหมอมันๆปลาหมอนาพี่เอาไปย่างอ่ะย่างนะอย่าไปทอด ย่างหอมๆอ่ะแล้วเอาไอ้เนี่ย พ <coughs> ริกป่นนะพริกป่นใส่ถ้วยเล็กๆเอาน้ำปลาเหยาะก่อนแล้วก็บีบมะนาวไม่อร่อยต้องใช้มะกอกน้ำ เขาเรียกมะกอกน้ำไหมใส่ไปเป็นพริกอ่ะแล้วก็ละลายพริกป่นผมชอบกินอย่างนั้นใส่น้ำปลาใส่มะกอกใส่ชูรสนิดนึงแล้วก็ย่างปลาหมอร้อนๆข้าวสวยร้อนๆนะครับแล้วปลาหมอมันๆมีไข่หน่อยๆอ่ะแล้วแผ่เมตตาก่อนนะก่อนกินเขาอ่ะนะแล้วเอามาจิ้มโอ้โห
ครับ
มันจะมันติดปากเลยอ่ะนะครับปลาหมออ่ะกินแล้วอร่อยนะครับ แต่มันคงไม่ค่อยได้กินหรอกนะครับไอ้อ้วกคงไม่ค่อยได้กินปลาเพราะมันไม่ค่อยฉลาดเลยนะครับมันโง่ ยอดเริ่มตกไปขายปลากระป๋องเหรอ ไปขายปลากระป๋องเขาจะซื้อเองแล้ว ถ้าเองเปลี่ยนโลโก้เองมาให้ไอ้คลินิกาเขาออกแบบโลโก้ให้เองขายดี ขายของเองต้องเชื่อโลโก้ฮวงจุ้ยและเองดู ลุงใส่เสื้อเสือเองเห็นไหมที่ไปกกอกไม่ใช่ไปสวตกกตูมอะลุงใส่เสื้อเสือลายเสือเต็มเลยเป็นฮวงจุ้ยนะครับเพราะลุงเกิดปีมังกร
อืม
เสือกับมังกรเนี่ยมันเป็นเคสไร้พ่ายเหมือนผมใส่เนี่ยผมไม่ได้มีบุญบารมีแบบลุงนะผมเกิดปีชื่อหวังเซินปีลิงนะครับมันจะซวยทุกปีแต่ลุงเขาเป็นเทียนหล่อตี้หวานเขาเรียกเทียนหล่อฟ้าตามศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยเขาเรียกเทวดานางฟ้ามาเกิดมีสีราศีคือปีวัวนะครับคนที่กลับเข้ามาใหม่เนี่ยวีระชัยเนี่ยนะฮะรู้จักไหมวีระชัยอ่ะพูดได้วีระชัยเพื่อนกูไอโตวีระชัยอัมภัยพันธ์เพื่อนกันสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนเรศวรเขาชื่อวีระตอนนี้กลับมาแล้ววีระชัยอ่ะ
อืมนเรศวรพิษณุโลก
ใช่พิษณุโลก
พิษณุโลก
ครับ
วีระชัยเขากลับมาแล้วเคยเจอไหมใครที่เอาออกไปแล้วเขาเอากลับมาได้ เอากลับมาแล้วมาใหญ่เท่ากับคนปัจจุบันเลยที่ลุงไปนั่งอ่ะ แล้วมองลุงอ่ะใส่แว่นมองลุง
ทำไมนาฬิกามันแปลกๆจังเลย
ทำไมแปลกอะไรอ่ะ
มันดูหนาๆยังไงไม่รู้
มันใหญ่
มันหนา
มันมีเครื่องหมาย
ใหญ่เหลือเกิน
มันใหญ่นาฬิกาใหญ่
อืม
นี่นะครับ
ขโมยเมียมา
ขโมยเมียอีกแล้ว
ขายทองหมดตัวยังสู้นาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้เลย
โอ้โห
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก
โรเล็ก
ปาด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ
โรเล็ก
นาฬิกาก็เป็นฮวงจุ้ยนะครับ
สวัสดีครับ